สวัสดีเช้าวันนี้ที่แสนสุขนะครับ วันนี้มีขบวน 638 ขบวน 607 ขบวน 556 และขบวน 597 นะครับ และขบวน 283 นะครับ ขบวน 777 มาชมกันเลยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็มิกกี้เมาส์เหมือนเดิมนะครับ ลอดใต้สะพานข้าวหลามแล้วนะครับ ขบวน 283 กรุงเทพพัทยาจุกเสม็ดได้รถจาก GA นะครับ 4532 นะครับมิกกี้เมาส์เหมือนเดิมนะครับ ต่อกันด้วยขบวนรถสินค้าที่ 843 จาก ICD ลาดกระบังนะครับปลายทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับผม กำลังจะผ่านโค้งแสนสุขนะครับ วันนี้มี 607 ที่ล่าช้านะครับ แล้วก็มี 597 นะครับ 607 ก็ตู้เหลืองนะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับ อีเวอรี่กรีนนะครับ แดงเขียวอีกแล้ว โอ้ย สวยตู้เขียวครับ 843นะครับ ของอีเวอร์กรีนนะครับ ลอดใต้สะพานข้าวหลามนะครับผม สวยๆนะครับ เดี๋ยวรอ638ด่วนดำนะครับ556จากหนองคายนะครับ607ไปบ้านป่าหวายนะครับ แล้วก็มี597ไปบ้านกระโดนนะครับ รอสักพักนะครับผม รอชมกันนะครับ มีรถมานะครับ ไม่ทราบว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ หรือว่าจะเป็นขบวนตอง7แหลมฉบังสะพีนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ ดีเซล665หรือเปล่าครับ ไม่ได้มีในระบบนะครับ น่าจะเป็น665นะครับ ทำไมเพิ่งมานี่ก็ไม่รู้ มีขบวนรถสินค้ามาต่ออีกนะครับ เป็นหัวอุลตร้าแมนนะครับ เป็นด่วนดำนะครับ ขบวน638นะครับ หัวใหม่นะครับผม ผ่านไปกับขบวนรถน้ำมันดิบที่ 638 บึงพระแหลมฉบังนะครับ มาต่อกันด้วยขบวนรถสินค้าที่ 556 นะครับ จากหนองคายนะครับ ได้ยินเสียงหวีดเหมือนฮิตาชินะครับผม มารอดูนะครับ 556 นี่เปลี่ยนหัวทุกวันนะครับ วันก่อนเป็น CSR มาเปลี่ยนเป็นอุลตร้าแมนแล้วมาเปลี่ยนเป็นฮิตาชินะครับ ถ้าวันนี้ใช่ฮิตาชินะครับ ผมได้ยินเสียงนะครับเราคอยดูนะครับ กำลังเข้าโค้งแสนสุขนะครับ ฮิตาชิจริงๆนะครับ เอา คือเป็นหัวเปล่า ไม่ใช่ 556 นะครับ เป็นดีเซลเปล่านะครับผม น่าจะใช่หรือเปล่าครับเนี่ย ไปแล้วครับ น่าจะเป็น 556 นะครับผม แต่ไม่มีตู้นะครับ วิ่งชิวๆนะครับ ลอดใต้สะพานข้าวหลามไปแล้วนะครับ มีอุลตร้าแมนนะครับ ลอดสะพานข้าวหลามมานะครับ จะเป็นขบวนรถสินค้าที่ 856 นะครับ ปลายทาง ICD ลาดกระบังนะครับ จากท่าเรือแหลมฉบังนะครับ โอ้ย แทบปิวนะครับ 856 นะครับ ปลายทาง ICD ลาดกระบังนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับ มีขบวนรถเกลือที่ 597 มาบตาพุดบ้านกระโดนนะครับ เป็นฮิตาชินะครับผม มีตู้จีนไปด้วยนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับ มีขบวนสินค้าที่ 860 นะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ ไปแล้วนะครับขบวนรถสินค้าที่ 860 ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับ มาแล้วครับขบวนด่วนเหลืองขบวนที่ 607 นะครับ มาบตาพุดบ้านป่าหวายนะครับ ล่าช้า 588 นาทีนะครับวันนี้ 607 นะครับ มาบตาพุดบ้านป่าหวายนะครับ ลอดใต้สะพานข้าวหลามมานะครับ ปกตินี่จะออกตี 3ตี 4นะครับวันนี้ออกบ่ายนะครับผม ด่วนเหลืองนะครับ ได้หัวอันต้อมนะครับ ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นนะครับผม ผ่านโค้งแสนสุขนะครับ ขบวน 607 นะครับ มาบตาพุดบ้านป่าหวายนะครับรถเม็ดพลาสติกนะครับ วันนี้ก็ปิดการรับชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ